ก็พบกับการติวเรื่องความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมี EP 3 ครับ ซึ่ง EP 3 นั้นเราจะมาเรียนใน section 2 ที่เป็นทักษะในปฏิบัติการเคมี ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์ในปฏิบัติการเคมี หน่วยวัดทางเคมี การเขียนรายงานการทดลองนั่นเองครับ ซึ่งใน EP นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอุปกรณ์ในปฏิบัติการเคมีครับ ซึ่งอุปกรณ์ปฏิบัติการเคมีนั้นเดี๋ยวเรามองภาพรวมก่อนนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดปริมาตรตวงปริมาตรผสมสารแยกสารละลายอะไรเป็นต้นนะครับ ซึ่งมีประมาณนี้นะครับ เราจะมาเรียนในอุปกรณ์แรกนะครับ อุปกรณ์แรกคือบีเกอร์ บีเกอร์ได้ทำอะไรครับ บีเกอร์ได้เตรียมสารละลายและใช้ถ่ายเทสารเคมี วิธีการใช้งานเลือก ให้เหมาะสมกับขนาดปริมาตรที่ต้องการใช้งาน และเห็นจะงอยปากนี้ไหม เวลาเทให้เทด้านจะงอยปากลงมา เวลาเทก็เทด้านจะงอยปากลงมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ เทลงมาเทฐานก็เอาจะงอยปากลงไป อยู่ในภาชนะที่เราต้องการนั่นเอง ลำดับต่อมาหลอดหยดสาร หลอดหยดสารใช้ทำอะไรครับ มันก็เอาไว้ใช้หยดสารละลายนั่นเองครับ วิธีการครับผมบีบจุกยาง บีบจุกยางแล้ว สารละลายที่เราต้องการใช้มันจะขึ้นมาในหลอดสาร หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเอาสารละลายลงไปในภาชนะที่เราต้องการ แล้วก็บีบจุกยางปล่อยมันออกนั่นเองครับ ต่อมาหลอดทดลองใช้ใส่สารเพื่อทำการทดลอง นะครับ หากมีการผสมสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป อาจเขย่า สารโดยให้ก้นหลอด กระทบกับฝ่ามืออีกครั้งหนึ่งเบาๆได้ครับผม โดยหลอดทดลองนี้ มันอาจจะมี ฝาปิดข้างบนก็ได้เพื่อการเขย่าสารละลาย ให้มันได้เสถียรภาพที่ดียิ่งขึ้น เพราะถ้าเขย่าแรงๆ ถ้าไม่มีฝามันจะหกนะครับ หรือถ้าเขย่าแบบไม่มีสารก็เขย่าเบาๆนะครับ ต่อมาขวดรวบชมพู่ใช้ใส่สารละลายตัวอย่าง ใช้ในการไทเทรตสารละลาย การไทเทรตสารละลายนิยมใช้ในเรื่องกรดเบส ซึ่งเป็นกระบวนการวิเคราะห์ทางเคมี เพื่อหาปริมาตรกรดหรือเบส ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน แล้วนำไปคำนวณหาความเข้มข้นของกรดหรือเบสที่ต้องการ อีกอันนึงเป็นขวดวัดปริมาตร ขวดวัดปริมาตรใช้เตรียมสารละลายมาตรฐาน ซึ่งต้องการวัดปริมาตรที่แน่นอน ซึ่งสองอย่างนี้อย่าจำสับสนนะครับ ขวดรูปชมพู่ไอตัวก้านมันขอเรียกตรงนี้ว่าก้านนะกัน เรียกตรงนี้ว่าก้าน ส่วนตรงนี้เรียกว่าตรงฐานนะครับ เพื่อให้มันเข้าใจยิ่งขึ้น เพราะว่าหลายคนมันสับสนกันอยู่ ขวดรูปชมพู่นั้นส่วนที่เป็นฐานมันจะใหญ่มีขนาด กว้าง ส่วนที่เป็นก้านก็จะไม่ค่อยยาวมากสั้นๆ แต่ถ้าขวดวัดปริมาตรต่างกับขวดรูปชมพู่โดย ตรงฐานอ่ะมันน้อยกว่ารูปชมพู่ ส่วนก้านมันจะยาวกว่าขวดรูปชมพู่นะครับ เอาเป็นที่เข้าใจตรงกันนะว่าสองอย่างนี้มันแตกต่างกันและอย่าจำสลับชื่อกันด้วยนะครับ ต่อมากระบอกตวงใช้ตวงสารละลาย ซึ่งจะบอกปริมาตรของเหลว ซึ่งมันจะมีส่วนเว้าส่วนนูนอย่างไร เดี๋ยวเราก็จะมาได้เรียน กันในหัวข้อการอ่านปริมาตรของเหลว ซึ่งการ ตวงสารในกระบอกตวงนั้นมันจะมีส่วนที่เว้าและส่วนที่นูน ซึ่งเราจะวัดยังไง เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันใน EP หน้านะครับ ต่อมาครับผม คือปิเปต ปิเปตคือเอาไว้ดูดสารละลาย ในปริมาตรที่ต้องการนั่นเองครับ ซึ่งการใช้ปิเปตนั้น เราต้องใช้คู่กับลูกยางดูด โดย บีบอากาศออกจากลูกยาง สวมลูกยางไว้ที่ปลายบนของปิเปต จุ่มปลายปิเปตลงสาร ดูดของเหลวขึ้นมา จนเลยขีดบอกปริมาตร แล้วก็ดึงลูกยางออก ใช้นิ้วมือขวาปิดปลายปิเปต ปรับปริมาตรแล้วก็ปล่อยสารตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาครับผมคือ ลูกยางดูด ลูกยางดูดมันใช้อย่างไรอะครับ มันเอาไว้ใช้ดูดสารเข้าสู่ปิเปตนั่นเอง มันมี2แบบครับผมคือแบบ ธรรมดาซึ่งเป็นหัวบีบแบบไม่มีแบบเนี้ยไม่มีท่อ3ทางแบบเนี้ยมันก็คือเป็นท่อวันเวย์กับแบบ หัวแบบ3ทางดังรูปซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายการใช้หัวแบบ3ทาง หัวแบบ3ทางนั้นมันมี3ทาง คือ S A และ E ซึ่งวิธีการใช้งานนั้นก็คือ สวมปิเปต กับตำแหน่งวาล์ว S กด A เพื่อไล่อากาศออก และบีบลูกยาง จุ่มปิเปตลงสาร และกด S เพื่อดูดสารแล้วกดวาล์ว E เพื่อปล่อยสารลงมาในภาชนะที่เราต้องการ นะครับ ต่อมาครับผมคือกรวยแก้ว ย้ำอีกครั้งชัดๆนะครับกรวยแก้ว กรวยแก้วไว้ใช้กรองสารหรือเทสาร ซึ่งใช้คู่กับกระดาษกรองเพื่อแยกของแข็งออกจากของเหลวก็ย่อมได้ครับ ต่อมาครับผม คือบิวเรต บิวเรตใช้บรรจุสารละลายสำหรับการไทเทรตการไทเทรตก็คือเรื่องของกรดเบสเหมือนเดิมนะครับ เพื่อหาความเข้มข้น ซึ่งวิธีการใช้งานก็คือแบบละเอียดนะครับเทสารให้อยู่เหนือระดับ ขีดศูนย์เล็กน้อยแล้วปรับปริมาตรโดยให้ส่วนเว้าต่ำสุดของผิวสารละลายอยู่ตรงขีดปริมาตรพอดี จากนั้นใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง ปรับการใหญ่ของสารละลายมันจะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเรื่องของ อุปกรณ์ที่ใช้ในปฏิบัติการเคมีก็จบเพียงเท่านี้นะครับพบกันต่อใน EP หน้าครับขอบคุณครับ